ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับนะพ่อพ่อกับผมนะฮะพี่จ้าครับผมนะครับนะแล้วก็น้องครับผมนะครับตอนนี้มาแล้วเพลงนี้ฝึกแล้วดอ
เมื่อยครับเมื่อย
ดำเบิดพี่น้อง โอ้ยดำครับแน่พี่น้องมาสลับวันนี้นะครับนะเป็นบรรยากาศนะครับฝนกำลังจะตกแล้วบรรยากาศครึมๆนะครับนะมันอาจจะภาพมันอาจจะ มองมองอย่างหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยมองนี้นะสำหรับมื้อนี้มาพี่น้องมาบ่ได้กินโดนแล้วครับผมนะเป็นอ่าตำไส้ตันนะครับ ตำใส่ตันแซ่บๆครับผมเมืองใส่บักกอกนะครับหน้ามันแหล่พอมากกอกครับผมนะแล้วก็ได้เป็นน้ำไม้ต้มนี่เป็นน้ำไม้ไล่นะครับต้มสดๆเลยหน้าไปหามามื้อเช้านี้ครับผม มาลุยครับผมเอา น้ำรวดบาเนี่ยนี่ เอาเขาแก้ม <laughs> บอกสดๆเลยพี่น้อง อืมไม่เป็นไรเอา บอกกินสดๆแบบนี้แหละ อืม ก่อนสดใส อืมขอทานนะ ตำใส่กระปุ่น เนี่ยนี่คือสดของแท้ครับผมน้ำไม่นะ โคตรสดอะ น้ำไม่แซ่บเนาะ อืม แซ่บ เผ็ด อืม เนาะ หลายคนนะครับถามหาน้องน้องไปใช้น้องไปใส่นะครับนะ ไปรอดอพี่น้องนะครับมาแล้วมือเนี่ย ดำเบิดครับผม ก็ต้องอย่างมากมายเนาะ สดสอนเงี้ยไปเลย กินไหมเขา โอ้ เขากินได้บ่หลายพี่น้อง สองสามคำ อืมต้มน้ำมันก็แซ่บ ปอกแบบสดๆเลยนะพี่น้อง บอกว่าบ่มีอย่างสดไปนี่ครับผม อืม เป็นน้ำมันไรนะครับต้มฮ้อนๆสดๆ หลายอยู่เด้มันไม่มีหมองวางก็คือ ต้มเป็นหมอครับผม นะต้มแน่กินแน่นะครับหน้าเพิ่งจะขายแน่พี่น้อง นะเพราะว่ามัน มันหลายเนาะ อืมมันหลาย บางมองเพิ่นบ่มีก็ต้องกินอ่า กินอันที่เขาเจ้าดองไว้อะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดใส่ถุงไว้อะ อันนั้นมันบ่สดพี่น้องมันแซ่บอยู่แต่มันบ่สด อืมแซ่บเนาะ ไม่ได้กินโดน ไหนมอนมาเรียนต่อ นะ
วันวัน
เออ พี่น้องถามหาอยู่บ่ล่ะ
เอฟ ซี เยอะมากครับ เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่ค่าย
อืม
น้ำกินนะ
ผมแซ่บนะไหม ใส่ข้าวปุ้นพร้อม สดคำอย่างงี้ไปเลยพี่น้อง อืม แค่น จดหน้ามัน โอ้คุณทรงเผ็ดซะแล้วปะเนี่ย ฮะ บอกคิดว่าดีเผ็ดปะเนี่ย อ้าโถ เจ้าความเปรี้ยวได้ใจนะ
แมน
รสชาติแบบนี้แหละที่ผมต้องการพี่น้อง เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เอากิน โอ้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแห้งอีกครับผม เอาเอาเอา บรรยากาศพี่น้องนะครับ ฝนที่ตกมื้อเนี่ยผมบอกไว้ก่อน อืม มันอาจจะมีเสียงลมเนี่ยนะครับนะ เอา บ้าเผ็ดปะ อืมทำไมก็แซ่บ เต็มถาดเหลือสองนัว พี่น้องคิดบ้างเลยว่าแซ่บบ่แซ่บอ่ะ นะสำหรับพี่น้องนะครับหน้าที่ทักถามพี่จ่า พี่จ่าพี่จ่าใส่ปลาแดกอหย่างนะครับนะคือเป็นอาแซ่บเนี่ย นะสำหรับ ตำใส่ตันนะครับเดี๋ยวพี่จ่าใส่ปลาแดกตัวนี้ครับผม อ่า นี่ครับนะเป็นปลาล่าอีนางนะครับนะ อีลาปลาล่าอีนางนะครับมาดามฝรั่งครับผมนี่ เป็นอีกเจ้านะครับที่ เฮ็ดมาแล้วถือปากผมพี่น้องนะครับผมบอกไปเลยนะ เฮ็ดมาแล้วถือปากผมผมกินสุดๆเด้นี่เมือง ใส่สุดๆเดี๋ยวมันบ่เค็มพี่น้องนะครับมันบ่เค็ม มันบ่เค็มมันหอมมัน ผมว่ายังสิว่างได้ดีล่ะ เพิ่นเฮ็ดมาเพื่อเป็น เอ่อเป็นสูตรของส้มตำโดยเฉพาะนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ นี่ อ่านี่ยังไม่ได้แกะครับผมนะต้องขอบคุณหลายๆนะครับนะที่เพิ่นส่งมาให้ชิมพร้อมครับผมนะขอบคุณหลายๆเอากันแล้วกันนะครับอันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับใส่ในนี่แหละนะครับผมแล้วก็มันบ่สะใจไหมผมเลยเอามาโรยอีกครับผม นะเอามาโรยอีกว่าต้องอย่างมากมายเลยพี่น้อง จวดเข้าไป เอา มันจะหอมนะครับ นอกสุดท้าย เพราะว่าเบิดแล้วนี่ เบิดไอแลด แซ่บน้ำไม่ต้มกันเลยเอาแบ่งกันเอา <laughs> นอกสุดท้าย อืม เอาช่วงฝนตกแล้วบัดเนี่ย <laughs> ส่งฝนตกพี่น้อง
ฝนตก
เฝ้ากินเฝ้ากินฝนที่ตกไล่เขาแล้ว อืม หอมไม่น้ำปลาแดก หอมมะนาว หอมมะกอก มันเป็นอย่างที่เข้ากันดีพี่น้องนะไม่ต้องอย่างมากมายหรอกเนาะ เอา เอาบัดนะ <laughs> ฝนตกพี่น้อง เอาเฝ้ากินเฝ้ากิน เอาคำสุดท้ายเลยก็แล้วกันฝนตกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนะ ฝนตกไล่ดากผมนะครับ อืมเอาให้พี่น้องเนาะ อืม
เอาละอิ่มละ
อืม พอแล้วบ่ อ่ะพี่น้องเอาละนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะเป็นการตำไส้ตันนะครับตำง่ายๆแบบบ้านๆนะครับผมนะครับ บอกแล้วนะนะครับ ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะ นี่เจ้านี่ครับผม <laughs> ของของของตัวนี้นะผมใส่เจ้านี่ครับผมนี่ นะค่อนข้างที่จะถือปากผม นะปลาร้าอีนางครับผม <laughs> ปลาร้าอีนาง มาดามฝรั่งมาท่านเพื่อนว่านะครับเราเป็นแบรนด์เพื่อนครับผมก็บ่ต้องเอียงมากมายดอกเอาฝนมันมาแล้วพี่น้องนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จ้าจะขอตัวจากลาเพียงนี้แหละนะครับแล้วก็อย่าลืมคือเก่าแหละครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้าและกับน้องนะครับนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝนมันตกมาแล้วครับผมนะเอาไว้สนิทครับสวัสดีครับผม
Linda, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.